ซิงซิง น้ำร้อนมาแล้ว
ลำบากเจ้าแล้วล่ะนะ ปาร์เกอร์ รบกวนเจ้าช่วยป้อนอาหารเด็กๆหน่อยนะ
ได้เลย พวกเจ้านะ เข้ามาทานข้าวกันได้แล้ว ซิงซิง เสร็จแล้วนะ รอแค่เจ้าแล้ว
กำลังรีบไป
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ข้าน่ะไม่ขี้เหนียว ไม่ลืมเจ้าหรอก ซิงซิง
อันอันกับเหวินเซินล่ะ
เจ้าบ้าหลานซีนั่นมาเอาลูกแก้วตั้งแต่เช้า พออันอันตื่นแล้วก็ไม่ยอมให้ หวนเซินก็เลยเอาอันอันให้กับเขาซะ หวนเซินนะเข้าไปตามหาเคอร์ทิสเอง ซิงซิง เวลาที่พิษกำเริบนั้นได้หมดไปแล้ว ตอนนี้เคอร์ทิสยังมีชีวิตอยู่เขาจะไม่เป็นไรแน่
เคอร์ทิส เธออยู่ที่ไหนนะ เคอร์ทิสกลับมา ถึงจะเรียกว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่ามัวก็เป็นศัตรูของเคอร์ทิส แล้วจะทำยังไงถึงจะดีล่ะเนี่ย
ผมจะยุ่งมากเลย ข้าจะหวีให้เจ้านะ นี่เจ้านก ไปเอาหวีมาให้หน่อยสิ
น้ำเสียงของปาร์เกอร์ดูเย่อหยิ่งราวกับคนโง่เลยนะ เขาสมควรโดนตีจริงๆ
แล้วหวีคืออะไรเหรอ ก็คืออุปกรณ์จัดแต่งทรงผมพิเศษของซิงซิง เป็นสีชมพู และสามารถเห็นได้ในทันทีนะ ในที่สุดก็สามารถทำอะไรบางอย่างให้ซิงซิงได้สักที สีชมพู แล้วในห้องมีของที่เป็นสีชมพูที่ไหนกันเล่า